ต้องต้องไปแงบเพิ่มแล้ว
ไม่แรงไม่แรง ใครทำอะไร เด็กน้อยไปทำอะไรอ่ะ
จะขับหรือจะพังเนี่ย
เออเกียร์สอง
สองแล้วก็ดันกลับมาคืน
อ๋อไม่เกียร์สาม
เหรอ
อันนี้สามดันไปหน้าเฉยๆ
ต้องต้องเอารถไถออกไหมเนี่ย
สี่
ดันลงล่างห้า
ห้า
ก็ดันแล้วอย่าเพิ่งดันไปข้างบนว่ะแล้วก็เกียร์ว่างวันนี้ก็ดันไปนี่แล้วก็นี่หกเออนั่นแหละ
ดูเกิบ
ตายไปนี่
ได้
เอาสตาร์ท เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรีวิวเปิดไฟเลี้ยวให้ดูหน่อยดิ
อันนี้เปิดแล้วใช่ไหมเนี่ย
เปิดกุญแจ
ไฟเลี้ยว นี่ไฟเลี้ยวตรงนี้เนี่ย
ไปเร็ว
ไหน
ข้างล่างเนี่ยเพราะว่ามันตัวนี้มันหักนี่ไอ้ตรงนี้
ไหนไฟเลี้ยว <laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวลองลองลองเปิดก่อน
เปิดยังไง เปิดยังไงอีเหรอ
บอ
ดันไปข้างหน้าก็เลี้ยวซ้ายดันกลับขึ้นมาก็เลี้ยวขวา
ดันนี่วะ
เออ
<laughs>
นั่นแหละ
เอาเอาไปทำให้รถตะเดเด้อ
ไอเวทด่าไม่ให้เขาบ้านพอดีเลย
เอาสตาร์ททำไมต้องเหยียบคลัตช์ล่ะ เอาเบิ้ลดูดิ
มันยังไงวะ
เฮ้ยเฮ้ยเบิ้ลตัดด้วยอ่ะโอ้เฮ้ยเบิ้ลตัด โอ้ เฮ้ยไอ้บุญ รถเองใช้เครื่องอะไรเบิ้ลตัดด้วยนี่
น้ำมันลงไม่ทัน
<laughs> เอาเอาใส่เกียร์อ๋อ โอ้ดูท่อเสียแหม มันไปไหนนั่น
จะไปฝั่งไหน
ไปนู่นหวะ ซ้ายไป สอนให้น้องนุ่นขับรถครับ ติดสนอกูว่านี่ ติดสบเออเออเกียร์อะไรนี่
สอง
เอาแล้วแล้วแล้วเกียร์ไหน
เนี่ยหนึ่งสองสามนี่แหละเวลาไอ้ปล่อยคันเร่ง
ทำไว้
ถอยถอยถอย ถอย หักหมดหักหมด
หักหมด
ต้นไม้หักหมดแล้ว
เอาเอาดูมันไปถอยตรงตรง คืนล้อว่ะ
เกียร์ถอยอะปล่อยเลยเกียร์ถอยไม่ดีด
อะไรนะ
เกียร์ถอยมันไม่ดีดหรอก ไอ้เกียร์ถอยอะมันไม่ดีด
เกียร์ถอยบ่ดีด
ไม่ต้องจับมันก็ได้
ถ้าเกิดรถติดพี่เดียวรับผิดชอบ
เองน่ะขับ หักหมดหักหมดเออ
หักอีก ติดไม่ติด
มันไม่จมหรอก
เอาเบิร์นยางพอเบิร์นยาง เอาเชียงอะไรอ่ะ
เบรกพี่
เอาแล้วเกียร์ถอยไม่มีบ่
ไม่ได้ต่อสาย
อ๋อ สาวนุ่นหัด เอาดูมันขึ้น ดูทำหน้าดูมันไปเอาไปโลดเอา เอาบัวเลยบัวเอา ใส่ตะเกียร์หนึ่งเหรอ เออไปเลยไปโลดเอาสู โอ้ดูลากเกียร์ เออใส่เกียร์สองยัง <laughs> ใส่เกียร์ว่าง
เกียร์ดีดแล้ว
เกียร์มันหลุด อู้ เกียร์มันชอบหลุด
รุดแห้ง
เกียร์ล็อกใช่ไหมนี่
ต้องไปทำใหม่
ลองใส่เกียร์สามดูดิหลุดไหม
สามสามหลุด
สามก็หลุดเหมือนกันหนึ่งสองสาม
อู้
ถ้าเหยียบไปอย่างนี้ไม่เป็นไรแต่ถ้าปล่อยคันเร่งเกินหลุดเลย
จับ
อู้อู้อู้แมงกัดพัน อู้ เอา เองไม่เบิ้ลล่ะ
เบิ้ลแรงๆเลย
เบิ้ลแรงๆเลยรถอ่ะ เบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลบึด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 นั่นน่ะ เอาลองถอยดูเผื่อสอบใบขับขี่ได้เอา ดูมัน อ่าถอย
เข้าไปแล้วไป
ซ้าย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  ซ้ายซ้ายซ้าย ซ้าย ซ้ายอีก
ก่อน
เขาให้ถอยหักซ้ายลองถอยไปช่องนั้นดูดิ
พี่เอียวไม่มีเงินเสียให้เขาเลย
ไม้ลองถอยเข้าช่องนู้นดูดิเข้าได้ไหม
มันก็จะติดลม
ไม่ติดไม่ติด
ไม่เชื่อพี่เอียวออกลูกเป็นหมา
โอ้รถไถก็มีลากให้ได้ดอก
ไม่มีแรง
แมคโครก็มีเนี่ย
ไมโครก็มี
ไม่พอพัง
เออ เกียร์สอง <laughs> รถตะเนเป็นอย่างงี้ไหมนี่
หนักกว่านี้เหรอ
อู้ ทำไมวุฒขับได้วะ
มันก็ไม่ได้ได้หนักขนาดนั้นนะพี่มันขับทุกวัน
ไอ้รถดีๆก็ไม่พากันขับเนาะ เออเบิ้ลอีกเออเออเบิ้ลด้วยเอาเบิ้ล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 เอาเอา ไอ้รุ่นจับเกียร์ไว้ เออเอา <laughs> ดูมันหัวเราะ ไอ้รถดีๆไม่พากันขับเนาะพวกนี้เนาะ เฮ้ยขับป้ายแดงไหมเฮ้ย ขวาขวา ถอยหักซ้ายไป เบรกมันดังแรงเนาะ หักซ้ายหมดเลยหักซ้าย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 หมด ซ้ายอีกหักซ้ายอีกหักซ้ายอีก
ไปเลย
ซ้ายอีก
หักหมด
เออหักขวา ถอยไปว่า
ถอยไปอีก
อีก
พี่เอียว
ถอยอีก อีก ถอยว่า ถอยไป
มันจะขึ้นแล้วนะ
ถอย
มันจะ
เชื่อพี่เอียวออกลูกเป็นหมา
ถอย
มันจะขึ้นแล้ว
โอ้ไม่ได้เข้ายากขนาดนั้น
ถอย บอกให้ถอยก่อน ใส่เกียร์ถอยน่ะเยอะ อู้ อู้ ดูมันใส่เกียร์เอา ถอยหักซ้ายนิดนึง
ถอยถอยเดี๋ยวก็ขึ้นแล้วนะ
ถอย
แต่จังมาถอย
ถอยใส่เกียร์ถอยหักซ้ายหักซ้าย หักซ้าย พังบุตรบอกว่าพัง
อย่าพลาดด้วย มันไม่พังหรอก
เอาถอยถอยหักซ้ายว่ะ ดูพวกนั้นหัวเราะ
โดนโดนใจพี่เหี่ยวเลยเนี่ย โดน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 พี่เหี่ยวหลอกแล้ว
ถอยเข้าช่องนั้นว่ะเออ มันก็ถอยเก่งของมันอยู่นะ
ถอยได้แต่รถมันขับยาก
ถอย ใช่ ถอยได้อยู่
ถอยได้ไปได้แต่รถมันขับยาก
อันนี้ตัวเดียวกันนะ
ตัวเดียวกัน
กี่ปีแล้วตอนนี้
สิบเอ็ดปี
มันก็หัวเราะอยู่
เสียงหัว
เดี๋ยวให้มันมาขับรถไถที่หนึ่งนี่
คงไม่รอดเลยพี่
ให้มาขับจมตรงนี้แล้วก็ให้ขับรถไถไปดันตัวเอง คนหนึ่ง
เอา
ลงมาทำไม